สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้สวัสดี เป็นจังได๋ทั้งวันทั้งนั้นฝนตกบ่
อ่าตกเมื่อคืนนี่พ่อแต่ว่าตอนนี้หยุดอยู่จ้ะแต่ว่าคือส่งสิมาอีกนี่ละ
โอ้ บ่ท่วมตัวคือภาคเหนือตัว
บ่จ้ะพ่อ อุดรค่อนข้างที่สิอยู่โน่นอยู่นะ
บ่โอ้มันอยู่สูงเนาะ
จ้ะ
คนเบื้องสูงเนาะ
มีแต่อ่าถ้าท่วมก็สิเป็นแบบว่า น้ำรอการระบายนะตกแห้งแล้วมันระบายบ่ทันจังซี่นะ
เออเอาเอาดีดี ดีแล้วน้ำบ่ท่วมที่บ่ได้ ยากบ่ได้ย้ายของย้ายสิ่งยาก
ค่ะแล้วบ้านพ่อเป็นจั่งใดจ้ะ
โอ้ยบ้านพ่อแห่งแก่น
เออ ไอ หมองพ่ออยู่นี่มันเป็นไอ้น้ำโขงบ่นอ
บ่ห่างจากโขงเป็นร้อยโลพุ่น
โอ้ บ่ถ้าเกิดว่าอันภาคเหนือมันถ่วมมันมักไหลมานำแม่น้ำซั้นเดะหนูว่า
บ่ได้ โอ้บ่บ่บ่ฮอดบ่มาดอกคือ
โอ
มามันก็สิไหลลงโขงพุ่นแหล้ว
้ จ้าจ้า
บ่ไหลลงโขงมันก็มาค่าเขื่อนสิรินธรนี่เพื่อที่บูเขื่อนขึ้นมาได้โอ้ยหลายเติบ
โอ้ <laughs> มีด่านอยู่ติ
แม่มีด่านเนี่ย
จ้า
มีฮอดด่าน เข้าเมืองมีฮอดด่านน้ำ
อืม
เอ้ยบอกถึงเด็กงวดของหันนี่คือเอาตัวเก่ามาออกคักแน่แต่
โอ้ยบ่หนีแปดสองมึงดูเห็นบ่หนูบอกแล้วรถพามานี่ เมื่อ
กันนั่นแหละบ่น่าเชื่อเนาะ
ค่ะ
เขาทั้งล่างทั้งบนเลยเนี่ย
โอ้
นี่ขนาดขนาดเขาบ่ได้มาซ่อมรถยนต์แกเอารถเครื่องมาสู่มาจอดหน้าบ้าน
ค่ะ
จอดอยู่ประมาณ สามสิบนาทีก็ยังออกเลยโอ้ยเงียบ
ค่ะพ่อ
มันพบปันใด
อื
มันบ่หาตั้งแต่ซ่อมทั่วนี่วะ
ม จ้า
คำใดมาจอดก็สิออกเลขรถหัวมันตายแล้วต่อไปสิบ่รวย
<laughs>
ปวดไปเว้ย แรงแต่ว่าคุยอยู่ซื่อก็ออกเลขหมด
จ้าพ่อ
เออเคยพอเคยเห็น
สร้างเป็นเนาะ
เออ แต่ว่าเลขสูตรก็รุดรู้รุดลุยบ่มีบ่มาจักตัวเลย
โอ้ยมื้อนี้ล่ะหนูว่าน่ะ
รถพามามามันมาเบียดเนาะ
ค่ะ
เขาส่งเทวดาส่งมาให้
แต่ว่าหนูว่าแบบ
มึงสิไปเฮ็ดหยังเราว่ามึงก็เอาตัวนี้โลด
จ้า โอ
ใครจะมาบ่ว่าเนาะ
้ เทวดาว่าน่ะติ
เออตัว จะเป็นแบบนั้น
แต่ว่าถ้าเลข้
ว่าโอ
ถ้าเลขพ่อหลุดจั่งซี้น่ะมันมักเข้ามื้อต่อมาเดะพ่อ
จักพ่อบ่ได้สังเกตหัวมันจักเทื่อ
เอ้ยค่ายากเนาะช่วงนี้เนาะงานเข้าหลายติ
งานเข้าหลายงานเข้าหลายจนบ่ได้ นั่งเจ้ามีแฮง
ป๊าดคือเป็นแต่เมื่อยแท้พ่อ
ห่วงเมื่อยอยู่เด้
เอ
เมื่อยตัวเนาะมันมวนเด็กน้อยเนาะมันเฒ่าแล้วเนาะ
อ ค่ะ
อืมก็เลยเหี่ยวแรงมันก็เบิดไปแล้วเฮ็ดไรก็ได้
อืมไป
เออ
บ่หักโหมแล้วบัดนี้
โอ้บ่ได้โหมมันแหล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
จ้า
เมื่อยก็เซาซะก่อน เซาเมื่อยก็จะเฮ็ดต่อ
ค่ะพ่อ
บ่มันสิลุยอย่างเดียวบ่แม่นนี่
เทิงอันนี้ติเพิ่นเอามาซ่อมมันจูงมาถ้าบ่ซ่อมก็จักสิเฮ็ดจั่งใดติ
บ่ยบ่ว่าเลยเฮาเลือกบ่ได้เด้ เฮาว่าจะเอาแต่งานง่ายๆเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปะยางจังซี่
ค่ะ ค่ะพ่อ
มันบ่ได้เด้
จ้า
เอาว่าโอ้ยไปเอามาเฮ็ดให้ข้อยแหน่น้องคนก็ได้ อันนี้ไปเอารถไปแก้เอา
<laughs> ค่ะ
เอาไปเฮ็ดไสมันก็บ่ดีเอาไปเฮ็ดไสบ่เข้าข้ามันก็ตายว่าซั่น
อืม
ไปเอามาเฮ็ดให้ข้อยแหน่ว่าซั่น
ก็นั่นแหล้วค่าซ่อมดีโพดเนาะเขาก็เลยบ่ไปทางอื่นเลย
อื้อจังวะเนี่ยเฮ็ดดีหลายก็บ่ดีตัวนี่วะเมื่อยเจ้าของ
<laughs>
อ่ามันได้มาทางนี้แล้วก็เฮ็ดไปตัวเนาะ
ค่ะพ่อ
ดูไป สู้จะมีนาทีสุดท้าย
จ้า
นั่นแหละ บทท้ายสุดก็ฟังเพลงบทสุดท้ายนั่นแหละ
โอ้ค่อยสิเซาเฮ็ดติต้องท่าเพลงบทสุดท้ายพู้นบ่
พูดหัว แน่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 พวกเนี้ย
บ่ค่อยม่วนปานใดเนาะเพลงสุดท้ายนี่
แม่นบ่
เป็นหยังคือบ่เอาเพลงม่วนๆมาเปิดแหน่เนาะพ่อเนาะ
เออแม่นเปิดแม่นก็เอาเครื่องเสียงงานคือคือหมดเนาะ
<laughs>
อืม หมอลำซิ่งมางานตัวเนาะ
จ้าพ่อ
เต้นตึมๆล้วน
<laughs>
ว่าตอนยายตายเนาะอยู่บ้าน
ค่ะ
จ้างลำซิ่งแล้วเว้ย
โอ้
ไปเว้ยคนนี่ก็ตึม
บ่ให้เศร้าให้โศกเลยติ
บ่บ่ให้เก่าแล้วว่าคันกูตายนี่ไปจ้างหมอลำ เอาลูกชายเราเป็นหมอลำเนาะ
ค่ะ
ลูกชายที่เอาพ่อนี่ล่ะ
โอ้
เออเป็นหมอลำหมอลำสายยนต์เคยได้ยินคือตัวดังๆนั่นแหละจ้างมาไว้เมียที่ผมใหญ่น่ะใจเฮิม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 บัดคืน
ค่ะพ่อ โอ้ย จากไปแบบม่วนๆแบบมีความสุขตัวนี้
แม่นแหละ จังว่าโอ้ยอ่ะบ่โดนแล้วเขาสินาย
<laughs> ห่วยนายก็สิต้องนายตัวของอยากได้ตัวเลขก็ต้องถาแน่ที่พ่อ
เพิ่นแฮงนายไว้อยู่ช่วงนี้ บ่ก็เพิ่นแฮงเพิ่นแฮงนายเพิ่นแฮงนายไว้อยู่ช่วงนี้เลขของบ่เขา
อ๋อเอาเอาอย่าเว้าหลายติ
เนี่ยอย่าบอกหลายเลขบ่เขายังคุยอยู่เขาสิว่าเด้
<laughs>
เออฮะ ยามมันเข้ามันก็เข้ายามมันหลุดมันก็หลุดธรรมดา
จ้าพ่อ
เรื่องของตัวเลขเอาแน่นอนอะไรไม่ได้
ค่ะ
นั่นล่ะให้เป็นแนวทางจังว่าให้พิจารณาเบิ่ง คักๆให้ไตร่ตรองมันซะก่อน แต่งวดนี้ถืองวดหน้ามันสิถือบ่น้อ คำมันถือทุกมื้ออะไรกูให้ตายนะเนาะ
จ้า <laughs> บ่แม่นแล้วล่ะเขาสิมาบอกถือคู่มือปานนั้น
เอ้ เอ้บ่ได้เฮ็ดหยังแหละก็สิขาวแต่เลขติ ผู้สอบรถก็สิเซาสอบแล้วสิตาซื้อแต่เลขติ
จ้าพ่อ
<laughs> ตัว
<laughs>
เนาะสิว่าจังไดเอ้อ ให้ไปนี่ก็เป็นแนวทางดอกบ่ได้ให้ว่าเออ ให้ซื้อหลายๆเด้อให้เล่นหลายๆเด้อบ่ได้ว่าจักเทื่อดอก
จ้าพ่อ
อืมนั่นแหละพิจารณาเบิ่ง มักก็จังจัดขัดก็ผ่านไปซะก่อน
ค่ะ
มันคือบ่ ลางเทื่อมันก็ เว้ายากมันออกแต่ของเก่าซ้ำเก่าอยู่หั่นบ่ไปไส
เนาะพ่อเนาะ
อืมบาดเนี่ยเรื่อยบาดบาดนี่เฮาเวลาเฮาเกียงเลขออกมาบาดนี่มันก็เป็นก็จังใดบุมันเป็นแบบว่าห่วงหน้าพะวงหลังนะ
อืม ค่ะค่ะ
เอตัวเก่ามันสิเหลือบ่นอมันสิมาตัวใหม่นี่มันสิมาบ่นอ จังซี่เฮาเฮ็ดออกมาลางเทื่อมันก็บ่ติดตัวเก่าเลยเด้สูตรเลขก็ได้
จ้า
นั่นแหละมันก็เลยว่า เว้านำมันยาก บากับเพิ่นมาเพิ่นก็บ่เคยหนีแปดสองนี่มันอยู่
ค่ะ
แปดสอง แปดสองอยู่หั่น
ออกก็โตเก่าอันนี้ออก
เออ
งวดนั้นก็ออกแปดสองเนาะพ่อเนาะ
ขันมาสี่ขันมา ขันมาสองห้าสี่ว่าซั่นก็มาสองสี่เพราะว่า
จ้า
เออมันเป็นจังไดบุ
อื
จังว่า
ม
ระยะนี้มันเฮ็ดหาเงิน ใช้หนี้บ่ประเทศลาวก็ได้
<laughs>
ว่าเป็นหนี้หลายเนาะ มีหนี้หลายหาเงินใช้หนี้ตัวบ่ใช้หนี้เขาก็สิ เป็นประเทศที่ล้มละลายซั่นเนาะ
จ้าพ่อ
ตั้งแต่แน่ระวังบ่ว่าระดับประเทศบ่ว่าระดับคนบ่ว่าระดับหยัง เออคันบ่ไตร่ตรองใส่เงินใส่ทองบ่ สงบเสงี่ยมอีหลีมันก็มีโอกาส นะมันก็ต้องเบิ่งจังหวะ ขณะเขาระดับประเทศเขาก็ยัง บ่ปานนั้นเป็นหนี้เป็นสินเฮาระดับครอบครัวนี่ก็ลางเทื่อก็มีหนี้คือกันบ่มีดอกผู้บ่มีหนี้
จ้า
อยากได้รถก็ไปดาวเอาอยากได้เรือนก็ไปยืมเงินมาสร้าง
จ้าพ่อ
มันก็จังซั่นแหละตามวิถีชีวิตเนาะ ทุกคนก็ได้ก็สู้สู้ไป นั่นแหละยังว่าเบิ่งหยังเล็ดเล่นหยังก็อย่าเสี่ยงโซหยังก็ให้ อ่าคิดเบิ่งคักก่อนพิธีรีตองเบิ่งว่าเออเล่นไปแล้วมันสิเป็นจังไดมันสิคุ้มบ่เพราะว่าโตเลขนี่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกที่เฮาให้ไปนะ
แม่นจ้า
อืมมันก็จังซั่นเนี่ย มันก็อยู่กับ โชคกับวาสนากับโอกาส ถ้าโอกาสดี มื้อนั้น โชคมี มันก็พร้อมสิได้โชคนี่นะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าหมอดูเขาว่าที่ถือรางวัลที่หนึ่งอยู่นะปีนี้
ปานนั้นเลยบ่พ่อ
อืมเขาว่ามีโอกาสได้จับรางวัลที่หนึ่งเขาว่า คนราศีธนูระวังดีๆเงินจะไหลกองทองจะไหลเข้ามีโอกาสได้จับรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ โอ้
โอ้ บอกบุญนำโชคนี่เด้อเตรียมใจไว้ ราศีธนู มีโอกาสได้จับ รางวัลที่หนึ่ง หมอดูดอกว่าหมอดูกูกับหมอเดาคือเก่ามันนะ
ค่ะ
แต่เขาเดาถือก็ถือเขาก็เป็นดวงดีของเฮาเนาะ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าเฮาก็ หวังหวังนิดๆบ่ได้หวังหลายนะ ถ้ามาถ้าหวังมากมันก็จะผิดหวังมากต้องหวังนิดๆไม่มาก็ช่างหัวมันนี่แหละ
ค่ะ
อ้าวคุยโดนล่ะบอกซะ
จ้าพ่อ
เด่นวิ่งรูดวันนี้ลาวพัฒนาลาวบวกน้อย
ค่ะ
เด่นวิ่งรูดไปที่เจ็ดกับแปด
เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับแปดค่ะ
จับคู่มีเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
แปดสี่แปดห้า
แปดสี่แปดห้า
สามตัวก็คือสี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้าค่ะ
สี่แปดห้า
สี่แปดห้าค่ะ
สองหกแปด
สองหกแปดค่ะ
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสองค่ะ
เอ ให้ไปเบอร์สี่คู่นี่มันที่เขาวิ่นบอ และต่อไปก็ เก้าเสียน
ค่ะเลขล็อกเก้าเสียนค่ะ
สองสองสองสามสองสี่
สองสองสองสามสองสี่
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ค่ะ
เอ้ ทีนี้ก็ไปที่ เดี๋ยวเลขที่บาทยังเอาที่หลัง
ค่ะพ่อ
ไปฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยนี่มันก็จะเกเรแล้วเด้ทุกมือนี่
แมนบ่พ่อ
เนี่ยมาแต่เลขวิ่ง
เออ
บ่จับจับคู่บอยเขาเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มากับมาพุดมาก่อนหมู่พุ่นป้อนบ้านเขาพุ่น
อืม
มันบ่ลงมา หมองมันเคยลงไง
จ้า
นั่นแหละมันก็แหละจังว่าบ่เชื่อฟังคือเก่าเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะปูใส่หัวจักบาท
จัดการมันโหลดพ่อมือนี่ <laughs>
อ่าเด็ดวิ่งรูดน้อยหนึ่งกับสาม
น้อยวิ่งรูดหนึ่งกับสามค่ะ
อ่าหนึ่งก็มีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สามห้าสามเจ็ดสามเก้า
สามห้าสามเจ็ดสามเก้า
นั่นแหละตัวกันพยักจับก็จับหาเจ็ดเก้า
ค่ะ
ไปอย่างหมุนเอากระหมุนจับเอาหันมากไปมาก มากตัวเลขกับซ่อมเอา ทีนี้ก็ไปที่ผีบ้าพาเพลิน
ค่ะพ่อ
ผีบ้าพาเพลินกับจุ๋ยบางหันมีมีหาสองสองหาเนาะ
ค่ะ
จะมาสองสี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ผีบ้าพาเพลินวันนี้สองหกหกสองหกแปด
สองหกหกสองหกแปดค่ะ
เอ้ยงามอยู่
สวยงามอยู่พ่อ
เอ้มันมากมันมีเลขตัวเก่าไหม
หนูว่ามื้อนี้
มีตัวเก่า
ลาวมีหกคักๆนี่ละหนูว่าหนูมักนำอยู่ผีบ้าพาเพลินนี่
นี่ลาที่มาสองหกแปดนี่ละนี่
โอ้
นี่แหละที่ที่มาสองหกแปดของที่บ้าผ้าเพื่อนนี่
ค่ะ
อืมหามัน หามันแตกสี่โตเนาะ
ค่ะพ่อ
ทีนี้ก็ไปที่รถพามารถนำโชค
ค่ะพ่อ
วันนี้ก็มีห้าสามห้าสอง
ห้าสามห้าสอง
เอ้ยงามอยู่คือกัน
อืม
ปกติ รถพามาก็งามอยู่
คือมีแต่ตัวงามๆแต่บัดนี้สิเอาตัวใดล่ะดีละพ่อ
เออรอยเลขนี่บอกคันตามกำหนดกฎเกณฑ์ถ้าแปดมามันก็จะเป็นแปดสี่กับแปดห้า
ค่ะ
เออนี่แหละ มันจะมีแค่นี้ตัวเด่นก็จะบอก
อืม
แต่สี่แปดห้าจังซี่แหละ
ค่ะ
มันละเลข เลขที่มันสวยงามเลขมือนี่ เลขมันเด่น เออเด่นเจ็ดเออเด่นเจ็ดเด่นแปดรองเจ็ดนี่แหละนี่
ค่ะ
นี่แหละมันที่มาบอนี่แปดสี่กับแปดห้านี่
สิบ่มาอยู่บ่พ่อหรือจั่งใด
จังหวะที่ซ่อมใจมันอยู่นี่ มันแต่มันงามหลายได้เด็กมันนี่
ค่ะ
อืมบ่มันเด็กขี้ลายเด้นี่แปดที่แปดหานี่มันเคยออกเด้
ค่ะพ่อ
ช่วงช่วงแรกๆนะ เออกันมาบักที่บาผ้าเพื่อนนี่หกแปดนี่ก็ออกรู้ที่ก่อนเนาะ
จ้า
เออนี่นะเกี่ยงตับเลยบัวนี่บักแต่บอกสองหกหกสองนี่แล้วเลขมันบ่มาโดนแต่เรียกเสียนทอง
ของเลขลาวนี่บ่พ่อ
แม่น
มันแม่นสิมามื้อนี้บ่ นี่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 
จักแล้ว
ผีบ้าพาเพลินกลับให้พร้อมนี่สองหกหกสองว่าซั่น
เออแม่น
มันย้ำให้อยู่นี่สองหกหกสองนี่อย่าลืมเด้อว่าซั่นว่า <laughs>
ใจละหกสองหกแปดละหวยที่หัวคิดได้ที
จ้า จ้า
เออเอาให้มันมาโลด ให้มันมาโลดมาตัวใดก็ได้
จ้าพ่อ
ขอให้มันอยู่ในนี่เออ แล้วมันก็สิบ่เล่นเบิดสุโตคือเก่าน่ะก็สิเล่นแปดสี่แปดห้านี่ล่ะสี่แปดห้านี่พอจบ
อ๋อมื้อนี้พ่อมักตัวนี้เนาะแปดสี่แปดห้า
มักเออมัก มักส่วนตัวมักส่วนตัว
จ้าจ้า
คาดว่า เลขสวยงามไงมันติดเลขตัวเก่านำไงมันมา แปดมันก็มาสองตัวสองก็มาสองตัวนี่มันสิออกแปดสองสองแปดตัวเก่าอยู่บ่
อืมถ้าออกมาอีกนี่ว้าย ตอนมันก็เคยเฮ็ดแล้วล่ะวะอันหกแปดละตะกี้น่ะออกแล้วออกอีกอยู่นั่น
เออออกสามเทื่อบนที่
จ้า
อันแหละนี่แหละมันมานี่มาคู่เลยนี่บ่นี่สองสองแปดแปดนี่เอา
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อนี่เบิ่งกะคัก เบิ่งกะคักเด้อ เอฟ ซี เลขสองคู่นี่ มันสิเป็นขามันเป็นเบิ้ลมันก็สิเป็นแปดแปดสองสองจังสิบ่
ค่ะ
เออนี่ล่ะ นี่เห็นมาแบบน่าสงสัยอยู่นี่ น่าสงสัยของมันอยู่นี่
อ่าเมื่อกี้ก็หามนี่พอเนาะเป็นเบิ้ลแต่ว่าเบิ้ลอยู่ทางหน้าแหมเบิ้ลแบบ เลขมันออกหยัง
แมนสองสองสี่
สามแปดแปดสองสองสี่เนาะออกเลขออกนะ
สองสองสี่เนี่ย แมน คนเลขเลขเลขหาบเลขเลขหาบเลขค้อนเลขค้อนโบราณว่า
จ้า
บ่เป็นหาบดอกค้อน
โอ้
นี่เขาเรียกค้อนเนี่ย
ถ้าหาบมันจะเป็นใดพ่อ
ครับหันหาบสี่มันสิมาอยู่กลาง
โอ้
หาบ หาบหามนะ
อ๋อจ้าจ้า
เขาเอิ้นหาบหามนะ
ค่ะค่ะ
สี่มันสิหาบบักสองสองโตนะ
ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกหาบ
โอ้
เลขหาบเลขหาม ถ้าเลขหามนี่เออคือจังบักสองหามบักสี่นี่เอาถ้ามาอยู่กลางปั๊บนี่มันจะเป็นเลขหามเลขหามทันที
ค่ะพ่อ
เออถ้ามันมาอยู่หน้าสองตัวแบบมันจะเป็นเลข อ่า เลขค้อน
ค่อน โอ
เออเลข้ค้อน
โอ้ยภาษาเลขนี่จะเป็นหลายอันเนาะคือ
โอ้หลายตัว อันภาษาอีสานบ้านเฮากะ เอ่อ ยังก็หาบดีกว่าค้อนนอนดีกว่านั่งถ้าหาบนี่มันสิซ่ากันนะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันสิทอกัน เออหาบดีกว่าค้อนแต่ค้อนเนี่ยมันสิหนักไปทั้งหลัง เออคันว่านอนดีกว่านั่งนี่ก็แม่นนั่งมันก็นั่งโดนบ่ได้ก็มีจักนอนนะ
ค่ะพ่อ
คันนอนมันก็สำบายนะทุกคน
อืม
มันก็นี่คันไปนั่งนี่ก็นั่งเหงาอยู่หั่นแหล้ว เอาไปมากก็นอนคือเก่า
<laughs> ขี้คร้านเนาะ
<laughs> แม่นอยู่ <laughs> โอ้อะ เอาละ ตอนนั้นละอวยพรให้ก่อน
ค่ะพ่อ
อืมโศกๆมันหมาน เอฟ ซี ก็ได้พวกเขามาฟังก็พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเออกระจัดขัดกระพานซะก่อน
ค่ะ
นั่นแหละให้เป็นแนวทาง เอาไปดูแลเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ผู้ที่เพิ่นเก่งๆเบิ่งว่าเลขมันส้นกันบ่มาตัวใด
ค่ะ
อืมจังว่าเลขวิ่งนี่มื้อนี้คือสิบ่พลาด
อืมเจ็ดกับแปดนี่ติ
แม่เจ็ดกับแปดนี่นะมักเลขแปดมื้อนี้นั่น
ค่ะ
อ้าว เอฟ ซี ก็เข้ามากะกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเป็นกำลังใจให้ช่องกับอ่า ผู้ให้โชค
ค่ะ
นะกดให้กันแน่บ่ได้ใส่แห้งอีหยังหลายดอกจักเล็กจักน้อยเงินก็บ่ได้เสีย
จ้าพ่อ
ให้กำลังใจใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อันล่ะขอให้สุขๆมันบานเมื่อแรงกันได้จับตัวไหนก็ให้ออกตัวนั้นให้มีเงินมีทองใส่กันทุกคู่ทุกคนร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย อยู่ด้วยกันไปนานๆสุขๆมันบานทุกคู่ทุกคนเด้อเมื่อแรงสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ